ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลประจำเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2566 นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคมไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึง นะครับ ดาวพระอังคารนี่ถือเป็นดาวพระเอกเลยนะ เพราะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนรายได้นะครับ การเงินการทองกระแสเงินสดเงินเงินทองทองเนี่ยต้องยกให้เลยนะครับ ดาวพระอังคารสำหรับชาวราศีตุลนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกว่าคู่ค้า คู่หุ้นส่วน คู่สัญญา คู่ครอง ผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์ ความรักอะไรก็ว่ากันไป ก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้ค่อนข้างจะโอเค ดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ ไปสถิตอยู่ในราศีสิงห์ นะและเจ้าเรือนคืออาทิตย์ก็ไปดีด้วย และที่สำคัญไปเจอกับตัวเราที่ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ดาวพระศุกร์เป็นตัวเราเองก็แสดงว่ากระดุมพระไปลาภะนะถ้าตามศาสตร์แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นช่วงที่เงินงอกเงยมากที่สุดนะการเงินคือกระดุมพระลาภะแปลว่าง่ายๆช่วงนี้ชาวราศีตุลจะได้เงินมาแบบง่ายๆราบรื่นสะดวกโยทินนะครับนะก็อยู่ที่ว่าเรามีศักยภาพอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงเดิมเราด้วยนะครับว่ามีอะไรอยู่ในราศีสิงห์ไหมนะตัวนั้นจะเป็นการขยายอีกทีหนึ่งนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่ง นะอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยก็คือในราศีเมษดาวพระอังคารเราจะเรียกว่าปัตตนิเนาะปัตตนิแปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาปัตตนิมาสถิตอยู่ในเรือนของราภะก็แสดงว่า เป็นช่วงที่เนื้อหอมเป็นช่วงที่มีโอกาสมากนะเป็นช่วงที่ใครเห็นแล้วก็รู้สึกชอบแต่ดาวอังคารต้องยอมรับอยู่เรื่องหนึ่งคือว่า เวลาจะทำอะไรก็สุดแท้แต่มันต้องเสียเหงื่อเพราะดาวอังคารเป็นดาวนักรบนะครับนะเป็นดาวขุนพลนะก็ต้องบอกว่าจะทำอะไรก็สุดแท้แต่นะค่อนข้างที่จะต้องเหนื่อยนิดนึงนะครับดาวอังคารนะพอปัตตนิไปอยู่ในเรือนลาภะแล้วถึงตัวเราลักษณะประมาณนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีตุลนะครับค่อนข้างที่จะโชคดีพอสมควรนะคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะมีคู่ครองหรือมีแฟนหรือเจอคนที่ถูกใจนะมาพร้อมเงินนะครับมาพร้อมความสุขอะไรต่างๆและถึงตัวเราด้วยก็ถือว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีตุลนะครับค่อนข้างที่จะโชคดีพอสมควรนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับให้ดียิ่งยิ่งขึ้นเลยเอาแบบปังปุริเยเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับได้ไพ่อินทาเขาบอกว่ารักใครชอบใครหรืออะไรยังไงต้องลุยเลยนะ เราจะสังเกตเห็นไหมสายฟ้าฟาดฟาดลงมาเลยแล้วก็มีกองเชียร์ด้วย นั่นหมายความว่าถ้าตัวเราเองรักใครชอบใคร นะคุณก็ต้องเผยความรู้สึกนะครับคุณก็ต้องบอกเขาว่าคุณรักคุณชอบผมชอบคุณคุณชอบผมไหม บอกเขาเลยนะถ้าเขาชอบก็โอเคคบหาดูใจกันแต่ถ้าเกิดเขาไม่ชอบเราก็จะไม่ต้องไปเสียเวลา นะเราก็ไม่ต้องไปเปย์เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรสักอย่างก็เขาไม่ชอบแล้วอะในเมื่อเขาไม่ชอบแล้วจะไปยุ่งกับเขาทำไมไพ่ใบนี้เป็นการบอกว่าเอาละได้คือได้เสียคือเสียวัดกันไปเลยนะทีเนี้ย ในเรื่องของความรักนะคุณชอบใครคุณลุยเลยในเรื่องของการเงินเห็นช่องเห็นโอกาสอะไรที่ทำให้เราได้เงินได้ทองสร้างโอกาสของเราในลักษณะต่างๆอย่ารอช้านะทำไปเลยนะเพราะไพ่ใบนี้ต้องการให้เราเนี่ยทำบางสิ่งบางอย่างนะครับให้ว่องไวอย่าเนิ่นช้าไพ่มาเตือนประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นไพ่ค่อนข้างจะ ว่องไวพอสมควรนะครับนะอ่ะต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ